สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตลอดกันมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำก็คือวัดพิชัยสงคราม วัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีนามปรากฏในราชพงศาวดารว่าวัดพิชัย หมุดหมายแห่งการกอบกู้เอกราชของสยามประเทศ ผ่านเส้นทางเดินทัพครั้งสำคัญของพระยาวชิรปราการ ซึ่งต่อมาสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดแห่งนี้สันนิษฐานว่าคงจะสร้างขึ้นสมัยอยุธยา แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้างวัด แต่มีบทบาทสำคัญในช่วงวิกฤตขณะกองทัพพม่ารุกคืบเข้าพระนคร ราวพุทธศักราช 2309 พระยาวชิรปราการ เจ้าเมืองกำแพงเพชรในเวลานั้น เล็งเห็นว่าพม่าจวนเจียนจะยึดพระนครไว้ได้ ทหารและข้าราชการทั้งหลายต่างขวัญเสีย ตรองได้ดังนั้นจึงรวบรวมกำลังพลตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าข้ามแม่น้ำป่าสักไปตั้งหลักที่วัดพิชัย และได้มาตั้งพระสัตยาธิษฐานต่อหลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธพิชัยนิมิตร พระประธานในพระอุโบสถเพื่อขอให้เดินทางโดยปลอดภัย กลับมากอบกู้กรุงศรีอยุธยามีชัยชนะต่อข้าศึกเป็นจริงในภายหลัง จนปราบดาขึ้นเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี คืนเอกราชแก่สยามได้สมดังความมุ่งหมาย ย้อนไปในคราวกรุงศรีอยุธยาแตก วัดพิชัยกลายเป็นวัดร้าง เสื่อมโทรมลงไป กระทั่งได้รับการบูรณะราวๆสมัยรัชกาลที่ 4 หรือ 5 และได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพิชัยสงคราม ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีกติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดี